สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับรายการแบบไปสิสารก็ได้โกอีกจำกัดมาชนอินเตอร์เน็ตจ้า
เจชแนลจำกัดนะครับ กูจะตายไปเนี่ย <laughs> โอเควันนี้เรามาสร้างอะไรกัน
ไปดูกันเลย
และนี่คือสินค้าตัวใหม่ของบริษัทโง่ได้โง่อีกเรานะครับเป็นสินค้าของป้าเชงตัวใหม่นะครับคือ โอเคครับเชิญคุณบูมขยับแบบบังคับให้ดูเลยครับแบบมันจะโหดแค่ไหน แน่ โอ้โหโอ้โหยิงอัดกล้อง อุ้ยอุ้ยอะไรนะ เอา นี่ครับคือโดนแบบบังคับใช้นู่นใช้นี่ได้นะครับบังคับแบบ สวยงามอลังการใช่อลังมากโอ้ยมึงอย่ายิงกูสิมึงอย่ายิงกูกูมองไม่เห็น <laughs> เอาตัวกูอยู่นู่น <laughs> จะเห็นนะว่าเขาอิสระมากเลยแบบหมุนไปหมุนหมุนมาได้สุดยอด <laughs> มึงหยุด นะครับก็จะเห็นคนสไปเดอร์แมนคนนี้เป็นเหมือนคนบ้าที่แบบหมุนหน้าเล่นอยู่ <laughs> โอ้โอ้โอ้ย โอ้ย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 พอแล้วพ่อโอ้ อุ้ยจมดินเลย โอ้ยเส้น พวกมึงเบื่อพวกโฆษณาเกินจริงอยู่ใช่เลยไหม มึงตอบกูสิ
ไม่
งั้นก็เรื่องของมึงมึงต้องซื้ออันนี้ราคาประมาณเท่าไหร่ดีวะ คิดราคาสุดแล้วกันประมาณ90 ล้านดอลลาร์มึงต้องจ่ายมาภายใน5 นาทีได้เลยเอาไหม <laughs> มึงตอบกูมาสิไอ้สัส
อ้ายสบาย
นั่นแหละนะ หยุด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 กูไม่เห็นโอ้ยเอากูอยู่ไหนเนี่ยเอา มึงต้องซื้อ
เอ้ยกูไม่ซื้อหรอกไอ้โฆษณาเกินจริงเอ้ย
มึงว่าอะไรนะ
เอ้ย
มึงต้องซื้อ
ไม่เห็นนะ
มึงซื้อไม่ซื้อมึงซื้อไม่ซื้อฮะซื้อไหม
ไม่รู้ กูไม่ซื้อแล้วโฆษณามันเกินจริงไม่จริงอยู่แล้วเว้ยเลย
ไม่มึงต้องซื้อมึงต้องซื้อไม่เก้าอี้มึงจะหัก มึงต้องซื้อมึงต้องเอากูทุบอะไรอยู่เนี่ยมึงต้องเอาไม่กูทุบอะไรมึงต้องซื้อ
มึงเป็นอะไรก็อีกู
มึงต้องซื้อมึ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 งซื้อ มึงทำอะไร
ตัวนาย
มึงคิดว่าจะทำอะไรกูได้เหรอ
มีอะไรสอบถามได้นะครับห้อง
อ่า มีคนบังคับให้ผมมาซื้อโดรนนะครับโดรน
อ่ะ
นั่น
โดน
นั่นน่ะ
มีอันเดียวครับซื้อได้เลย ซื้อได้เลยครับ
เอาเลยครับ
เอาเลย
เท่าไหร่นะ
ตามข้างหลังเลยครับ 90M ครับ 90 ล้านครับ ซื้อไหมครับ
90 ล้านนะ
ต้องซื้อครับ
ซื้อครับซื้อซื้อครับเดี๋ยวกูตายครับ
โอเคครับ โอเคจ่ายเลยครับมึงต้องจ่าย
จ่ายแล้วใช่ไหมครับ
จ่าย <laughs> กูวิ่งหนีกัน <laughs> จ่ายเลยครับ
จ่ายเลยใช่ไหมครับเดี๋ยวแป๊บนึงอย่าวิ่งหนีครับเดี๋ยวแป๊บนึง
จ่ายเลยครับ โอเคครับถ้าโดนพังไม่รับผิดชอบนะครับ
อย่าวิ่งหนีเลยครับ
โอเคครับ
มันไม่เป็นโปเกมอนเลยกู
มึงจะจับกู <laughs> ได้ครับถ้าเกิด จะยังไม่จ่ายตังค์นี่ต้อง ติดหนี้ไว้ก่อนนะครับโดยการ
เอ๊ะ
<laughs> มีพัสดุมาส่งครับผมพัสดุ
เอาไปเลยมาต่อครับครับ
ทะลุไปไหนครับพัสดุ
อะไรครับเนี่ยฮะ
อันนี้เป็นโดรนนะครับโดรนรุ่น
อะไรครับ เออ
โดรนครับผม
เออผมว่าผมไม่ได้สั่งรุ่นนี้ไม่ใช่เหรอครับ
เอาหน้าครับตอนนี้ของที่ร้านหมดครับผมนะ
เออ
รีบเอาไปได้เร็ว
แล้วจะเอา
กูแอบไปซื้อที่คลองถมมาเนี่ย
มาเปลี่ยน เดี๋ยวถ้าของใหม่มาแล้วเดี๋ยวจะเอามาเปลี่ยนให้ไหมครับ
ไม่ใช่ครับ เราไม่รับประกันครับรับประกัน0
อ่ะ
ปี <laughs> รับประกันศูนย์ โอเคครับ
ไอ้บ้านี่มึงอะไรมึงไงฮะฮะฮะ เอาอะไร
<laughs> บ้านกู
มึงอะไรมึงอะไรมึงอะไร
<laughs> เป็นยังไงบ้างครับ ของจากบริษัทโง่ได้โง่อีกโดรนนะครับผมเป็นไงบ้างครับ
อุ่นก็ยืนขึ้นเลยเนี่ย
เอากูยืนด้วยเลยครับ โอ้โหกูปิวไปไหนเนี่ย
เอาดอนขึ้นไป90 ล้านกูมึงเอาอะไรมา
โอ้ยเฮ้ยกินสกินกูเฮ้ยโอ้โห เละหมดเลย <laughs> โอเคครับจบ กูเหลืออะไรบ้างเนี่ย